เฮิร์บบูนะ ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับรถไฟ เออเลเวลสี่มากครับมาครับ น่าจะสุดน่าสุดแล้วที่เลเวลสี่ใช่ไหมเอ้ยหรือเลเวลห้าวะ อ๋อครบเลเวลสี่กำลังขึ้นเลเวลห้าเออใช่ จะทุกข้อความ โอ้ยังไงดีนะ เออ พี่ใจ
あなたの訪れは神託が示していた。
เย็นๆ ก็ได้ครับพี่ พี่ใจเย็นก็ได้
赴くままに。
ฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ
師匠の技を食らいなさい。痛いよ。
ที่คงเป็นหายังละเมอ
熱々でしょ。
ว่าเธอไม่เคยทิ้งกัน
海のちぎりよ。
จะเป็นมันเธอที่ฉันนั้นยังอาจ
手強いですね。はっはっおっやっ
ตามอยู่อย่างนั้นสามสิบห้าวิครับมีความสุขแล้ววันนี้รักพี่ซินนะครับ
みんながそばにいてく。
วันนี้รักพี่ซินนะครับจุ๊บจุ๊บสามสิบห้าวิครับไอ้ตังมาครับ ยังไงดีนะคนอยากเห็นว่าเออ มันจะดีนะพี่ เออเนี่ยเธอไม่เคยทิ้งกันไป ถ้าเป็นมันเสียที่ฉันนั้นยังอาจตามอยู่อย่างนั้น
あれ狂いなさい。
ไม่ไปไหนสักหนึ่งบีครับนะครับน้องต่อครับรักพี่ซิน รักพี่ซินจุ๊บจุ๊บถามไซร้านข้าวแป๊บเอ้ยใจเย็นๆโอ้โหเราก็คุยกันธรรมดาก็ได้โอ้โห เราคุยกับร้านเช่าเออโอ้โห เราก็โหดเกินไป
騒乱の憩い。
เว้นตอนจบ
熱々でしょ。
เลิกกัน เว้นตอนที่เราเลิกกัน โอ้ยโอ้ยโอเคตายไหมพี่ สับอีกห้าสิบบิตครับมาครับมาครับคุณเพิร์ลมาครับเกาะเกาะเลยเฮ้ยรถไฟมาใช่พี่รถไฟมารถไฟกำลังใกล้ไปแล้วดูทรง เมื่อวานผมแชร์ซับไปแล้วโปโลสัน <laughs> นี่แหละพี่ คุณเพิร์ลกลับมาทันด้วยผมกำลังลงไอดีคุณเพิร์ลเลยแต่ว่ามันไงสับอีกห้าสิบบิตครับ ขอห้าสิบบิตครับพี่เออคุณเพิร์ลแล้วก็สวัสดีพี่โตครับผมครับ มา พี่โตพี่โตสลับของ Raiden กับ Thoma ใช่ไหมผมผมจะได้ผมจะได้ว่าสับแบบสบายใจเมื่อกี้
あなたと一緒に踊りたいの？一緒に踊りましょう。
เพราะผมจำไม่ได้ว่ารอบก่อนผมใส่อะไรไป
手をつなぎましょう。
มองตามันคือ
私のお家にいらっしゃい。
มันคืออะไร
開運祭りだよ。
มันหนาว
ここより弱滅
เป็นอย่างไรบ้างฮะเออเพิ่งเริ่มลงฮะเพิ่งเริ่มลงฮะเพราะว่าเมื่อกี้รถไฟมาฮะ
まだ
เสียงฟ้ามันร้อง
これから
อยากเป็นลมเป็นไฟ
ダメ。
นั่นแหละ
逃げ道はあります。
ร้อนไม่อยากทำอะไรเลยไอดีเพิร์ดเอ็กหรอใช่ฮะไอดีคุณเพิร์ดฮะ ผมว่าผมอดเต่าแลบลิ้นเลยทำไมอ่ะทำไมถึงอดเต่าแลบลิ้นอ่ะ
全部丸見えね。これこそが知恵の伝道。
เมื่อวานคุณโตสู้ชีมากใช่เหรอ
盾、助太刀さん。
切りました。
ฉันได้คนที่
稲光、
ผมสลับ Raiden Thoma อย่างเดียวทุกชิ้นเลยอ่ะผมก็ผมสลับคืนหมดแล้วเพราะว่าผมกำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะทำไมของ
すなわち永遠なり。
Raiden มันแปลกเอ๊ะทำไมของ Thoma มันแปลกไม่มีเอ็มเลย อืม ที่วันนี้ไม่มี
知識はあなたにも。
เล่น Thoma ไม่เป็นอ่าเล่น
ふふ。
Thoma ไม่เป็นเข้าใจได้ Thoma มันก็แบบว่าไม่ไม่ใช่ตัวยอดฮิตเท่าไหร่
火に気をつけろ。
โอเคขอบคุณสำหรับรถไฟคันนี้มากครับนึงนะเฮ้ย เอาว่ะชึกชักชึกชักได้อะไรน่ะใครได้อะไรน่ะ โอเคขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับรถไฟคันนี้ครับแล้วก็ sub ทั้งหมดแปด sub แล้วก็สามพันเก้าร้อยสิบสอง bit นะครับมาครับมาครับ นั่นแหละ ขอบคุณมากครับมาครับ โอ้ยโอ้ย
ふ、
ชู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 
痛くしちゃうかも。
คนที่เคยคนที่เคยอยู่ตรงนี้
はびこりなさい。
โอเคเรียบร้อย มาห้องแรกเรียบร้อย ตัวกดไม่ติดคืนนี้ทีมการตารางเจอกันทีมอะไรอ่ะ ดูดีไหมครับทีมอะไรวันนี้ใครเตะ
みんなは俺が守る。
ご安心を。
風を知れ。風の歌。雲の。
話が通じないなら叩くま、あれ狂いなさい。ふっ。はっ、ほっ、ふっ、はっ、はっ、はっ。ふっ。
อื้อหือเกือบ ถอย
やっ。
สวยขอบคุณครับ
全力攻撃だ。
騒乱の憩い。
風の赴くままに。
อืม โอเค
師匠の技を食らいなさい。あた。
はっ。雲が借りな。
海のちぎりよ。へい。はっ。
ไปไหนไปไหน
くらえ。みんなは俺が守る。風よ。
料理の時間だ。はっ。はっ。や、話が通じないなら。
เออไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป โอ้โห
せい。
โอ้ยเออไปเก็บห้องล้างงานห้องในก็ได้ สิงโตฟ้าเชลซีกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล เฮ้ยแต่ว่าเชลซีเขาปลดโค้ชแล้วแต่ว่ายังไม่ไม่รู้ว่าได้โค้ชใหม่ยังน่าจะนาเกียวมันแหละ ที่ดูขึ้นไปที่ดูขึ้นไปแทน
裁きの怒り。歌よ西と。
手をつなぎましょう。私のお家にいらっしゃい。
五時の炎。
Overload ไป Overload ไปกระเด็นกระเด็น
無我の境
Overload ไปเออ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้เออถอยกลับไปถอยกลับไปครับเพื่อน ถอยไปครับเพื่อนเออแค่นั้นแหละเออ เออตีไปทางนี้ตีไปทางนี้สวย
見切りました。
แค่นั้นแหละเออ
この件はわかるかい？股間奥義。
เออ
ふふ。
พังสลา ทำให้ใจมั่นใจว่าความรัก
これこそが知恵の伝道。
炎の盾、助出し参上。
逃げ道はありません。
อุ้ย
左右ルコ
อุ้ยอุ้ยหืมหืมเดี๋ยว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 
稲光、
นาเกลมันอายุน้อยกว่าผมอีกเอาเอลิเก้ดีกว่าเอลิเก้ดีกว่าเอลิเก้ว่างเหรอตอนนี้ผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ละ
すなわち永遠なり。やっはっさっせっ見切りました。はっせっ
อุ้ยหืม
全部丸見えね。
อุ้ยโอ
この件はわかるかい？股間奥義。逃げ道はありません。
้ เขาจะเข้าใจ
火に気をつけろ。
ความรัก
俺が守るよ。
ここより
ขอปัดหน่อย
寂滅の時。やっそこ。
โอ้ยเคลียร์ไปกับตัวนึงเออเคลียร์ไปกับตัวนึงเออเขาว่ากัน มา
みんながそばにいてくれれば。
風の行く先をもみちは散らん。
話が通じないなら叩くまで。
せい。
あれ狂いなさい。
ให้ยอให้ยอ
はっ、行きましょう。はっ、ふっ、やっ、はっ、へい、はっ、はっ、やっ、はっ。
全力攻撃。
ご安心を。
風の赴くままに風の雲よ。
私ってとんでもないやつを怒らせちゃった。
行こう。風を知れ。そこだ。はっはっはっ。
深海の加護。
โห ได้เวลามาเยอะเลยว่ะยี่สิบวิ
みんながそばにいてくれ。
風よ。
ได้เวลามายี่สิบวิโอ้โหสบายแล้ว
話が通じないなら。
สบายแล้วมั้งแต่ว่ากี้เล่นพลาดเยอะนะความจริงมันควรจบเก้าศูนย์ห้า
裁きの雷。
แต่ห้องนี้ก็มีพลังงานเต็มด้วย
知識をあなたにも。
この件はわかるかい？太夫。
覚えたわよ。
それ、
วิ
俺が守るよ。
หายแล้ว ต้องป่าให้โดน
ここより寂滅の時。やったとふっはっさしふっはっ見切りました。
痛くしちゃうかも。
歌よに。
炎の盾、五時の炎。
覚えたわよ。
逃げ道はありません。やって
私のお家にいらっしゃい。
裁きの雷。た
ม
股間奥義。
火に気をつけろ。すい、毛出し参上。
痛くしちゃうかも。
อะไรแอดวานโคตรเข้มอันตีเราหนอนในเห็นนะเขาจะไม่พี่มันมันรู้
稲光、すなわち永遠なり。
position หนอนอยู่แล้วว่าหมอนจะโผล่ตรงไหน
やっ。
หมอนหนอนมันจะมันจะมีลำดับของมันน่ะผมจำ moveset มันได้ระดับหนึ่งแล้วอะ
逃げ道はあります。
はびこりなさい。
雨描きがたし、太陽ルコ。
อ่ะมาตรงนี้
これこそが知恵の伝道。
炎の盾、五時の炎。
ปัง
ここより寂滅の時。やっ。
ไปตรงนู้น
見切りました。
股間奥義。
よっ、火に気をつけろ。助出し参上。
覚えたわよ。
裁きの雷。
私のお家にいらっしゃい。
炎の盾。
歌よ西と。
無我の境地。やっ。
โอเคเรียบร้อยยินดีการนะครับยินดีนะครับเรียบร้อยมันมี moveset ของมันอยู่พี่อ่าอันนี้เออตี้บนไม่มีนะคือมันเสร็จแล้วแหละเออยกเว้นจะอัปเกรดของนี้แต่ว่าไม่ต้องหรอกเอออัปเกรดไปมันก็คือถามมันเพิ่มไหม damage อะเพิ่มแหละแต่มันไม่ได้คุ้มคุ้มเท่าการอัปเกรดหรอก ulti Bennett โอเคแล้วอืมความจริงอยากได้ อาร์ เพิ่มแหละแต่ว่าเออรู้แหละว่าหาหายากได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว ulti เออเป็นเออนาฬิกาเนี่ยความจริงมันควรจะเป็นฟื้นฟูซึ่งเขาอาจจะมีแหละแต่ผมไม่ได้ไม่ได้หาเออนั่นแหละสุดแล้วคาซึฮะเนี่ยอัพตองแปดตองเก้าได้ถ้าอยากอัปเกรดแล้วก็ไปหาชำนาญกับชำเออไปหาชำนาญถ้วยมานะจะได้แบบว่าเออ buff สิ่งได้แรงขึ้นนี้อัพขึ้นแปดสิบห้าเก้าสิบก็ได้นะเออหรือเก้าสิบก็ได้นั่นแล้วแต่อันตรายเหมือนกันนะเราอะ Raiden Raiden อะความจริง อี เอ็ม ล้วนมันดีกว่านะแต่ว่าผมต้องการ อี อาร์ เพราะว่ามันอยู่เซิร์ฟอเมริกาผมเล่นพลาดไม่ได้ผมต้องมี อี อาร์ ล้นๆไว้ก่อนก็เลยถือฟาโวไว้น่ะเออเลยถือฟาโวไว้น่ะแล้วก็เล่นเท่าที่เล่นได้เออของ อี เอ็ม เขาหมดด้วยแหละไม่มีของ อี เอ็ม ให้ให้เปลี่ยนแล้วด้วยอืมนั่นแหละ Xingqiu ก็ทำไงก็ได้ให้ อาร์ สูงที่สุดเพราะว่าต้องการกด Xingqiu เนี่ยคือ key เลย Xingqiu กับ skill E ในดัก key เลยนั่นแหละ Nahida ความจริงถ้าเกิดเพิ่มเพิ่ม sub stat ได้จะดีมากแต่ว่าเออนั่นแหละ sub stat มันหายากเข้าใจได้นั่นแหละเก้าหก ulti ขึ้นแปดได้นะ Thoma โอเคแล้วอืมนั่นแหละกด ulti ได้ก็พอแล้วแล้วก็มี เอ็ม เจ็ด แปดร้อยก็ถือว่าโอเคแล้วอืมแหละเฮ้ยยินดีกล้าดาได้ครับเพิร์ดยินดีด้วยครับผมเช่นกันครับ